สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรครับ วันนี้จะพามาดูคลังอาวุธ พอดีจะย้ายแล้วครับ รวบรวมของ นี่อาวุธประจำการคลังหลวงครับ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ นี่เตรียมเก็บเพื่อเคลื่อนย้ายครับ ย้ายที่ทำงานใหม่ครับ นี่ก็ตรวจเช็คก่อนจะเคลื่อนย้าย โอเคครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากนะครับเพื่อน ที่เข้ามาติดตามรับชมกัน ขอบคุณครับ